เอาล่ะสวัสดีทุกท่านตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมกวางข่อยกันอีกแล้วนะครับในคราวที่แล้วที่เราเล่นไปเราเล่นจบด่านแล้วนะครับแล้วผมก็ลาในเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแต่ผมลืมไปนะครับว่าผมลืม Easter egg อีกอันหนึ่งนะครับนะก็คือการเล่นจบด่านอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือไม่ฆ่ากวางอีกตัวนะครับ เฮ้ย ก็คือฆ่ากวางอีกตัวหนึ่งซึ่งก็นั่นแหละนะครับเห็นเขาบอกว่ามันจะมีอะไรนะมังกรเฮ้ย เอ้าเฮ้ย มังกร เฮ้ย ก็นึกว่ามังกรจะได้ตอนเล่นฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับเล่นแบบว่า เลือกที่จะช่วยไอ้หมอนั่นนะครับนะเลือกที่จะฆ่าไอ้กวางในอนาคตนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่ว่ะนะครับก็คือถ้าคุณเล่นผ่านด่านไอ้ตัวที่ฆ่าเทพเจ้าข่อยได้นี่ก็คือชนะเลยนะครับก็คือจบเกมนะครับแล้วไอ้มังกรเฮ้ยมันจะแดกผมเลยเนี่ยเฮ้ยเหมือนมันจะแดกผมเลยว่ะมันมองตาผมตลอดอะฮะโอเคหันหนีแล้วเว้ยเฮ้ย พี่ครับใจเย็นนะครับพี่ครับใจเย็นนะอย่ากินตับผมนะ
ไอ้ข่อย ฉันจะกินตับแก จะมาวิ่งผ่านแถวนี้
โอเคครับพี่ครับผมไปก่อนนะครับ ฮะโอเคนะพี่นะผมไม่ทำอะไรพี่หรอกนะเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงนะพี่นะโอเคมันหันหลังแล้วจังหวะนี้แหละมาจักนี่ขี่แม่งเลยเอาขี่ไม่ได้อีกเอา ตกลงขี่ได้หรือขี่ไม่ได้เนี่ย
ฉันขี่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแกจะกล้าขี่ฉันหรือเปล่า
กล้าอยู่แล้วนี่ถ้าพี่ให้ขึ้นผมก็ขึ้นอ่ะ
โอ้แกขึ้นมาเลย
อ่ะโอเคงั้นได้ผมจะมุดไปในตัวพี่นะแล้วก็กด F ปั๊บนี่
โอ้โหแกแม่งกล้าจริงๆเว้ยเฮ้ยโอเคเอาละฉันจะพาแกบินแล้วนะ
โอเคพี่แป๊บนึงนะยังไม่พร้อมเอาละโอ้โหกูยังไม่พร้อมกูบอกว่ากูยังไม่พร้อม
เฮ้ยเอาละใจจะพร้อมหรือไม่พร้อมวะเนี่ยเอายังไงกันแน่
โอเคพี่พร้อมแล้วบินยังไงวะบินยังไงอะบินไงอุ้ยกดคลิกพ่นไฟด้วยท่านผู้ชมโคตรเจ๋งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันทำอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมมันบินยังไงนะครับมาในนี้เขาบอกว่า flying mode เหรอคืออะไร อ๋อคือกด Q แล้วมันก็จะบินตลอดนะครับอ๋อพอกด Q อ๋อโอเคเข้าใจแล้วอ๋อนี่เลื่อนขึ้น
บินไปเจ้ามังกรโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่า
มึงก็คือมังกรไม่ใช่หรอมึงจะบอกให้ตัวเองบินทำไมล่ะไปเร็ว เจ้ามังกรของฉัน
โอ้โหได้เลยครับหัวหน้าคอยตอนนี้หัวหน้าคอยเป็นเจ้าของผมแล้ว
อย่างนั้นเหรอ ไปบุกเมืองเทพเจ้าตากกันไม่ใช่
เอาล่ะหัวหน้าคอยจะไปไหนครับ
ไม่ฉันจะไปจัดการทุกคนบนโลกใบนี้ฉันไปจัดการไอ้ปลายักษ์นั่นจัดโคเรล่าก่อนเลยฉันอยากรู้มันแน่สักแค่ไหนเอาล่ะพ่นไฟ
โอ้หัวหน้าครับรู้สึกว่าจะไม่เข้า
ให้บ้าเอ้ยโอ๊ยพระเจ้าเฮ้ยมันทำอะไรเราด่ะเฮ้ยระวังระวัง
นี่เป็นไงล่ะเจอไฟฉัน
เฮ้ยแม่งไฟครั้งเดียวโคล่าตายเลยโคตรโหดนะครับ
เอาละต่อมาเจ้าหมาปักใช่ไหม เคยทำอะไรหัวหน้าฉันเอาไว้
นะครับแฮ่มันเคยจัดฉันน่ะฉันอยากฆ่ามันบ้าง
โอเคเอาละท่านไปเลยตามสไตล์โอเคได้เลยไปเร็ว
ท่านตอนนี้กูพากมั่วแล้วนะครับพากสลับกันแล้วนะครับเอาละมาดูนะครับเฮ้ยว่าจังไดครับหัวหน้าอยากเจอผมอีกบ่นะครับมาเอาแหละแปลงร่าง
ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับดูซิว่ามังกรของผมจะโหดขนาดไหนฮึบฮึบจะปะจะเฮ้ยเฮ้ยบินดิบินบินบินขึ้นไปบินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อนไอ้ลูกพ่อมาแล้วบินขึ้นไปทำอะไรแล้วนะนี่พ่นไฟพ่นไฟระยะประชิดนี่พ่นไฟปะปะปะ
โอ้โหเข้าทีละร้อยไอ้แม่ย้อยโอ้โหถึงว่ามึงตีโคล่าแป๊บเดียวตายเด้อตีครับนะ
ดูดิดูมันพ่นดิโคตรแรงนะครับนะนี่พ่นใส่ขาพ่นใส่ขา พ่นเข้าไปพ่นเข้าไปจัดการมันนี่
นะครับนะไอ้คอกี้บอกเฮ้ยทำไมหัวหน้าเราโหดขึ้นหัวหน้าเรามีมังกรเอามาจากไหนครับท่าน
โอ้เอามาจากฉากจบนะไอ้ลูกน้อง
นะครับนะโอเคเอาละเดี๋ยวผมไปป่วนไอ้นั่นด้วยดีกว่านะครับนะไอ้ปลาปักเป้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปลายักษ์นะครับนะปลาบินได้นี่พ่นใส่แม่งเลยนะครับมา ครั้งเดียวตายแน่ๆอุ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย ไม่ตาย เอ้ากูตายเอง มังกร ไปไงเอ้ามังกร รอดแต่กูตาย ให้เอาใหม่ดีลูกพ่อ
โอ้ได้เลยครับท่าน
ฉันจะพาแกไปที่อื่นพอแล้ววันนี้พอแล้ววันนี้แกทำฉันตายรู้หรือเปล่าฉันอยากเผาช้างเห็นช้างที่มันบินไหมฉันหมั่นไส้อยากจะเผามันมานานแล้วแหละ
โอ้ได้เลยครับท่านสบายมากเดี๋ยวผมพาบินไปหามันเลยโอเค ตุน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 
เอาล่ะนะครับ
ต่อมาเป้าหมายต่อไปคือช้างนะครับนะเอาละ
โอ้ยช้างล่วงกันเลยทีเดียวนี่เครื่องบินเครื่องบินด้วยเครื่องบินด้วยเครื่องบินด้วย
เอาเครื่องบินด้วยจะเอาเครื่องบินโอ้ได้เลยครับท่านสบายมาก แป๊บนึงนะครับท่านนะแป๊บนึงนะผมจะไปจัดให้ บินไป
ไอ้ลูกพ่อยี่ห้า นะครับโอ้โหเอาช่างเถอะนะครับเอาละเดี๋ยวกลับเข้าเล่นภารกิจก่อนนะครับนะที่ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ อ่ะโอเคตอนนี้มาโลกอนาคตแล้วรู้สึกว่าเจ้ามังกร จะไม่ได้มาด้วยว่ะมีแต่เรือนะครับเดี๋ยวก่อนนะเจ้ามังกรมัน ไม่ได้มาด้วยจริงเหรอเรือยังมาเลยนะครับนะ
เจ้ามังกรเจ้าอยู่ไหนเจ้ามังกร
เจ้ามังกรเจ้าอยู่ไหนเฮ้ยมีปลาหมึกด้วยเอ้ยอันนี้มีอยู่แล้วนี่หว่าลืมไปนะครับนะแล้วก็มีหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งเพื่อพลังงานของไซเบอร์ข่อยนะครับนะทำให้เมืองนี้อยู่รอดและมีไฟฟ้าไปได้นะครับ ว่าแต่โอ้ยนี่ไงอยู่ดินะครับว่า
โอ้ว่าไงครับหัวหน้าตอนนี้มาโลกอนาคตแล้วเหรอ
ก็ใช่แกดิก็ใช่แต่สิ
ผมรอหัวหน้ามานานมากเลยเป็นหลายพันปีแล้ว
ฉันรอแกแค่ชั่วโมงเดียวเองจากที่ฉัน warp มาอ๋อฉันลืมไปว่าแกไม่ได้ warp มากับฉันนั่นหมายความว่านายจะต้องรอฉันถึงพันปีโอเคฉันขอโทษ
โอ้ได้เลยครับท่านผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่ะเอาละนะเดี๋ยวผมกลับไปเล่นภารกิจก่อนนะครับนะโอเคโอเคโอเคภารกิจก็เหมือนเดิมนะครับพยายามที่จะจัดไอ้นี่ให้ได้โอ้โหแต่กว่าจะจบนานแน่นอนเลยวะนะครับเอาฝันกูแล้วเอา มาดิมาดิขอแบบเบิ่มเบิ่มขอแบบเบิ่มเบิ่ม มากลับเข้าสู่โหมดเดิมนะครับโหมดดิจิตอลนะครับอะไรมึงจะม้วนไรฮะ มาดิอะไรนั่นอะไรนั่นอยากโดนของดีบ่มาบาเรียโอ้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 บักนี่
ขอแบบเบิ่มๆเลย
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวมันจะดีเนี่ยอะไรจะมาม้วนตัวเหรอแกเลือดเหลือนิดเดียวแล้วนะนิดเดียวแล้วจริงๆดิเรียบร้อยโดนตบไปดินี่เป็นไงล่ะเจอหมาคอกี้ชั้นเพื่อนยากเรียบร้อยนะครับนี่แหละฉากนี้แหละนะครับนะที่เรา จะต้องกลับมาเล่นใหม่อีกทีหนึ่ง
นั่นก็คือระหว่างเลือกฆ่ากับไม่ฆ่า
ซึ่งคราวที่แล้วที่เราเลือกไปนะครับเราเลือกที่จะไม่ฆ่าแล้วสุดท้ายก็ไปร่วมมือกันแล้วก็
ไปยึดร่างของเทพเจ้าข่อยนะครับที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะฮะแต่คราวนี้เราจะฆ่าดูนะครับนี่คือการจบที่ไม่ happy ending นะครับนะโอเคปั้งเรียบร้อยนะครับฆ่าตัวอนาคตของเรานะฮะ ดูสิเป็นไงนะครับนี่ลากกลับบ้านโอ้แกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่ถูกไอตัวอนาคต มันอาจจะเศร้าหน่อยแต่ก็ ฉันต้องเข้าใจทุกอย่างมันจะต้อง มีการยอมรับและความเป็นไปของมันไม่ว่าเทพเจ้าคอยนั้นจะควบคุมโลกไปนี้หรือยังไงก็ตาม ฉัน จะต้องเลือก ทางที่ยุติธรรม ถึงแม้ ฉันอาจจะฆ่ามาเยอะ นี่นะครับนะนี่คือสภาพศพของ กวางข่อยนะครับนะ ที่เราฆ่ามาเฮ้ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ คือปึ๊บถอดแว่นออกเฮ้ย คืออะไรอ่ะคือไอ้กวางตัวนี้ มันมาจากกวางปัจจุบันจริงไปเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันหมายความว่าอะไร อ๋อ วนลูปกลายเป็นกวางที่ อ๋อ ดูแล้วเหมือนจะเข้าใจแล้วนะ ก็คือไอ้กวางปัจจุบันของเราเนี่ย พยายามที่จะหยุดยั้งหรือเปล่า คิดไปคิดมามันก็งงอยู่ดีนะ คือแล้วมันจะไปใส่แว่นทำไมอ่ะ เป็นโลนินอ่ะปิดตาไว้อ่ะ คืออะไรอ่ะแล้วสุดท้ายมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะผมไม่เข้าใจนะครับนะ เอาละนี่คือการปลดล็อกของ future ที่เรา ผ่านภารกิจไปนะครับซึ่งเราเก็บมาแล้วเราจะได้อะไรนะครับคืออะไรวะเฮ้ย โรมาเพื่อนยากสวัสดีเพื่อนโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมีเพื่อนเป็นโลมาว่าไงเพื่อนไปแล้วพวกเราจัดการมันเฮ้ยมันฆ่าผมอ๋อ อะไรวะอะไรมึงเนี่ยมึงเจอปืนกลกูนี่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 ไอ้พวกบ้าโอ้โหแม่งอึดด้วยนะครับไม่ได้แล้วต้องเอามังกรฉันมาแล้วมังกรเพื่อนยากมาเร็วพวกโอ้ได้เลยครับนายท่านผมรอท่านอยู่มาเลยขึ้นมาเร็วเฮ้ยเอาละแกเตรียมตัวตายได้เลยเจ้าพวกโลมาปลอมนี่มามีโลมาปลอมด้วยเว้ยเฮ้ยมันขึ้นฝั่งมาไม่ได้วะ
<laughs> มันขึ้นเผาไม่ได้ดูท่านผู้ชมนะครับคนซื้อมือเลยโอเคเอาละมาฉันจะเผาแกนี่เผาเผาเผาฉันเคยผ่านด่าน happy ending มาแล้วแบบช่วยพวกโลกอนาคตไอ้พวกนี้น่าจะเป็นลูกสมุนของ ไอ้กวางในโลกอนาคตนะครับซึ่งผมยังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องอยู่ดีนะครับนะ ในการที่แบบถ้าเราฆ่ามันแล้วทำไมอยู่ดีเราเป็นผู้กำหนดอนาคตต่อนะครับนะไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้นะฮะนี่ฆ่าตายซะไอ้พวกโรมา แล้วก็อันล็อกสุดท้ายนะครับที่ยังต้องอยู่กับผมอยู่นะครับนะผมยังฆ่าไอ้ใจแอนนั้นยังไม่ได้ future จากโลกอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีมังกรแล้วผมคิดว่าผมน่าจะชนะมันได้แล้วนะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ไปโลกอนาคตกันตะแดตะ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 
เรานี่ผมก็จะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังอันใหม่ด้วยนะครับนะแล้วขนมปังก็ดูดีขึ้นนะฮะนี่ผมจะเป็นขนมปังไปโลกอนาคตกันนะฮะโอเคเอาละ
เอาละเจ้ามังกรวันนี้ฉันขอมาท้าชิงกับแกโอ้โหรถบัก
กูขับรถของกูอยู่ดีๆแม่เมื่อยไอ้มังกรบ้านะครับเอาละ
มาฉันจะขอจัดการกับแก โอเคโอเคเอาละเอาละหนึ่ง สอง พ่นไฟใส่มันลูก พ่นแล้วครับพ่อมันพ่นไม่ได้มันไม่ตาย
เฮ้ยพ่นให้โดนดิวะโอ้โหดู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 เฮ้ย นี่กูฆ่าได้โคตรง่ายเลยอะไรวะ เจอมันต้องเจอมังกรนะครับโอ้โหเรียบร้อยเหอะเป็นไงล่ะ
ดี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 กว่าจะฆ่ากันได้บ้าเอ้ยเฮ้ย เอาละลูกขึ้นไปดูซิว่าบนเรือ DLC มันมีอะไรบ้าง
ซึ่งท่านผู้ชมนี่ไงเราจะได้ นะครับนี่โลกอนาคตแล้วก็โลกปัจจุบันปั๊บดีแล้วก็ได้ของดีด้วยซึ่งเป็นปืนกลจากการจบฉากแบบร้ายๆนะครับนะแบบการฆ่ากวางด้วยกันนี่
นี่มาเลยอะไรพวกแพนกวินมึงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โลมาเดี๋ยวมึงได้เจอของดีเจอของดีตายตายใครโดนอะไรนี้มึงตายกูบอกเลยมึงตายดีดีตายตายมีไหมโอ้โหแม่ง
เอ้ากูตายตั้งงั้น เอามาอีกรอบนึงนะครับในท่านผู้ชมมันไม่ค่อยแรงเลยว่ะพอมาเปรียบเทียบมันอยู่บนหัวผมแล้วเนี่ยมันไม่แรงจริงๆเลยว่ะไอ้พวกโรมาแม่งยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับ ดูดิมันแบบ ถ้าเจอความเป็นจริงมันน่าจะแรงกว่านี้นะแต่แบบมันโดนตัวผมแป๊บเดียวผมตายแล้วแต่ในถ้ามันมาเป็นอาวุธของผมคือแม่งโคตรกากเลยนะครับ
นี่พวกแพะพวกแพะจัดการพวกแพะให้หมดมึงก็ปล่อยจังเลยนะไอ้ตำรวจแพะเนี่ยนี่เรียบร้อยตายไปซะตายไปซะปามบอมนะครับมีใครเจ๋งเท่าฉันอีกไหม เอาละ
ปาบจัดมาเลยลูกน้องมังกรเพื่อนยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายประเด็นก็คือการเล่นมังกรก็คือมันเล่นยากอยู่อย่างหนึ่งถ้าคุณอยู่พื้นดินก็คือไอ้พวกนี้ตกง่ายมากนะฮะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นกวางข่อยนะครับ ก็ได้เห็นฉากจบอย่างแท้จริงนะครับ ที่มันน่าเศร้าอยู่อย่างหนึ่งก็คือสุดท้ายแล้วเราพยายามจะหยุดยั้งตัวโลกอนาคต แล้วเราก็กลับกลายเป็นไอตัวโลกอนาคตซะเองนะครับนะก็คือไม่ว่าคุณจะหยุดยั้งยังไงสุดท้ายแล้วก็หนีตัวเองไม่พ้นนะครับ ก็วนลูปนะครับเป็นแบบการฆ่าเวียนว่ายตายเกิดแบบไม่รู้จบนะฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับเราก็ได้อะไรนะมังกรนะครับ ซึ่งอันนี้กูขี่วัวใส่ VR อยู่แล้วมันก็บินได้เหมือนมังกรเลยนะ <laughs> แม่งมั่วเกินนะครับนี่ขี่ช้างแม่งขี่ช้างขี่ช้างกูอยากขี่ช้าง นี่ซึ่งก็นี่แหละตัวประมาณนี้แหละนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจุ๊บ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 ฝันดีนะ